ก็สวัสดีนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ ก็ฝนตกพอดีนะครับ ก็5 โมงนะครับ ก็เป็นเวลาซาวข้าวให้น้องๆนะครับ ก็ได้เวลากินข้าวของน้องๆนะครับ น้องลายก็มานอนรอแล้วนะครับ ก็นะครับ ก็ที่นี่ฝนตกทุกวันนะครับ บ้านพี่ๆฝนตกกันหรือเปล่าครับ ก็ที่บ้านผมนะครับ ตกทุกวันนะครับ เข้าฤดูฝนแล้วนะครับ ก็ช่วงฤดูฝนนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ปกติเหมือนหุงข้าวให้น้องๆนะครับ ก็คือแม่จะหุงข้าว2หม้อนะครับ ก็คือมันมีหม้อของคนหม้อหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกหม้อหนึ่งก็คือหุงให้แมวนะครับ ก็แยกกันคนละหม้อนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าน้องๆมีเมนูอะไรนะครับ ไอตอนเย็น เมนูของน้องๆนะครับ เย็นนี้ไอปลาแห้งถุง 20 บาทนะครับ ซื้อมาให้น้องถ้าว่าวันไหนที่ว่าแม่ค้าไม่มาขายปลาสด ก็จะซื้อปลาแห้งก็เอามาตำซาวข้าวให้น้องๆ อะไร <laughs> น้องลายหิวข้าวแล้ว ไอ้บุญไอ้บุญอยากข้าวไหมไอ้บุญไอ้บุญน้องลายหิวหอมเหรอน้องลายหิวข้าวแล้วก็ปลาแห้งทอดนะครับอยากข้าวเลยก็น้องๆหอมปลาทอดนะครับ มานอนเรียงแถวกันแล้วหอมไหมมาเป่าปลาทอดแล้วน้องลายงอมไหมมึงไงหอมไหมหอมไหมมึงหอมไหมบุญหอมไหมมึงไงไอ้บุญไอ้บุญหอมอะไรไอ้นุ่นหอมไหมมึงไงหอมปลากันไอ้นุ่นนะหอมปลากันเนอะไอ้นุ่นหอมปลากันมึงไงน้องนุ่นนะครับ ไอ้จ้อย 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 ก็ไปนั่งรอกันที่ถาดข้าวแล้วน้องๆ มึงมากล่าวแล้วเหรอ น้องลายมานั่งรอก่อนเพื่อนเลย ไอ้แดง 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 ไอ้แดงกินข้าวไหมแดง ไอ้วุ้น ไอ้จ้อย วุ้น ไอ้วุ้น ไอ้วุ้น ก็มานั่งรอกันเต็มแล้วน้องๆนะครับอันนี้ก็แค่ส่วนหนึ่งนะครับไอ้ที่ยังไม่กลับบ้านก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะครับ ของเหมือนบ้านใกล้ๆบ้านข้างๆนี้ เขาเลี้ยงแมวกันทุกหลังบ้านนะครับน้องๆก็ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างบางตัวก็กลับดึกนะครับ แต่ จะเว้นข้าวไว้ให้นะครับเหมือนข้าวเหลือจากให้น้องๆนะครับก็เก็บไว้ให้นะครับเก็บไว้ให้ตัวที่ยังไม่กลับมา ตรงนี้ก็มีนะครับ นะ กินข้าวมา น้องโลนะครับน้องโลตัวนี้ตัวไอตัวผู้นะครับ ชอบทะเลาะเพื่อนบ่อยเขากินข้าวมา กินข้าวมา กินข้าวไหม น้องโลนะครับไอ้ส่วนข้างหลังนู้นน้องกุ้มกุ้ม ไอ้กุ้ม ไอ้กุ้ม กินข้าวมากุ้มกินข้าวมา มากินข้าวมา มากุ้มมา ไอ้กุ้ม มากินข้าวมา กุ้มมา มากินข้าวมา มา กุ้มมา มา มา มากินข้าว ไล่ นี่นะครับ พี่ๆดูนะครับน้องเทศ อยู่แบบนี้ทั้งวันเลยนะครับก็จะเดินเวียนอยู่แบบนี้ทั้งวันเลย แล้วกลางคืนนะครับเขาก็ไม่ค่อยนอนนะครับ คือจะเดินอยู่แบบนี้นะครับไอ้หลังบ้านผมมันเป็นบ่อนะครับน้องจะเดินเวียนบ่อเป็นร้อยร้อยรอบนะครับ น้องปลา น้องลายมารอกินข้าวแล้วนะครับ อยากก้าวเหรอ อ๋อ อยากก้าวเหรอ ก็5 โมงนะครับ5 โมงพอดีแม่ทอดปลาซาวข้าวให้น้องๆนะครับก็รอบเย็นนะครับ อยากก้าวเหรอ อะไร ไอ้วุ้น วุ้นไอ้วุ้น นะครับเหมือนปกติก็หม้อนี้นะครับก็หุงให้คน นะครับก็เป็นหม้อเล็กหน่อยนะครับเพราะว่ามีผมอยู่2 คนแม่เองนะครับแล้วอีกหม้อหนึ่งนะครับก็คือหม้อนี้ก็คือไว้หุงให้แมวโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็หม้ออันนี้นะครับก็ตั้งแต่ผม ยังเด็กๆนะครับก็หลายปีแล้วนะครับ ไอ้นนท์ ก้าวเหรอ อาจึงอาจึงกินกาวมามั้งอ่ะ มาดูนะครับว่าเสียงอะไร น้องเทศนะครับน้องเสียเส้นน้องเสียงดังทั้งวันเลย อยากก้าวเหรอ ฮะ ไอ้บุญ ไอ้บุญ ไงไอ้บุญ ก็เมนูของน้องๆเย็นนี้นะครับก็ปลาแห้งก็ทอดเสร็จแล้วนะครับอันนี้ข้าวก็เย็นแล้วนะครับก็ผสมปลากระป๋องด้วยนะครับก็ใส่ปลากระป๋องด้วยป๋องหนึ่งนะครับเพราะมันหลายตัวนะครับถ้าเท่าแต่ปลาแห้งอย่างเดียวกินกันไม่พออีก
ใส่แกงที่
ก็เอาปลาแห้งมาตำนะครับตำให้มันละเอียดจะได้ซาวข้าวมันซาวง่ายกว่านะครับ
เทียมแห้ง กระเทียม
ไก่ได้ไงมา ก็ข้าวสารนะครับไอ้ที่ซื้อมาให้แมวนะครับมันเป็นข้าวสารที่ว่าเม็ดมันร่วน นะครับไอ้บางข้าวสารนะครับก็เคยซื้อมาเวลาหุงแล้วมันเปียกมันเป็นก้อนมันซาวยากนะครับมันติดมือติดอะไรนะครับอันนี้เป็นข้าวสารที่ว่าเม็ดมันร่วนนะครับก็ซาวให้นะครับเวลาซาวข้าวให้น้องๆนะครับข้าวก็ไม่แข็ง
เดี๋ยวก็แล้วว่าก็ถึงเก้าเลย ก็ดี มาลังลัง
ก็ผสมปลากระป๋องด้วยนะครับป๋องหนึ่ง
หมากนี่ของตั้งตัว
ก็ปลากระป๋องก็ไม่ได้แพงทีนะครับกระป๋องละ15 บาทนะครับก็ผสมปลากระป๋องให้น้องๆด้วยนะครับ
นี่ ขายที่มาปลาป๋องที่มามือ30 บาท
ปลาแห้ง15ปลากระป๋อง15นะครับไอเวลาแม่ค้าไม่มาขายปลาสดนะครับก็ซื้อแบบนี้นะครับเวลาซาวข้าวให้น้องๆนะครับมื้อละ30 บาทเองนะครับก็ไม่ได้มากมายอะไรทีนะครับ ก็คนก็กินได้นะครับข้าวน้องๆนี่ ก็เหมือนข้าวเสร็จอะไรนะครับก็คนก็กินได้เพราะว่าปลาทอดก็เป็นปลาที่คนกินนะครับปลาทอดปลากระป๋องอะไรแบบนี้นะครับข้าวสารก็เป็นข้าวหุงใหม่นะครับ เอ้า
เนี่ย ไม่กูไม่ได้เลย
อยู่ตรงนู้นเลยนะ ไอ้เก็บไม่กินข้าวเก็บ
แม่กินต่อนะยานะ
ก็รอบเย็นนะครับรอบ5 โมงนะครับกินข้าวกัน
เฮ้ยจ้า กินเลย กินไปเด้อ
ก็วันนี้จะเยอะหน่อยนะครับก็กลับมาจากเที่ยวกันเร็วนะครับก็ปกติก็เหลือไม่กี่ตัวนะครับที่ว่ากินพร้อมๆกันนะครับไอตัวอื่นก็ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะครับแต่วันนี้ฝนตกนะครับก็สมาชิกเยอะหน่อยนะครับก็อยู่กันเกือบทุกตัวนะครับ
กินได้หมดนะ ผมไม่กินก่อน
อะไร อะไร อีกด้วย ไอ้ด้วย ก็น้องๆก็ดีนะครับกินข้าวกันก็ไม่ทะเลาะกัน นะครับถ้าโดนเขาบางตัวบางที่นะครับกินกันแบบนี้กินกันไม่ได้นะครับก็ทะเลาะกันเสียงดังเลย แต่น้องๆนะครับของน้องๆก็ เอามาตั้งแต่โดนทิ้งนะครับก็โดนทิ้งอะไรก็เอามาก็แมวมันจะรู้ฟังหน่อยนะครับมันต่างกันกับแมวที่ว่าเราเลี้ยงปกติที่บ้าน ถ้าแมวที่เราเลี้ยงแบบนี้บางตัวดื้อนะครับแต่แมวที่เก็บมาจากไอ้ข้างถนนจากอะไรนะครับก็ส่วนมากแมวไอ้แมวพวกนี้มันจะรู้ฟังนะครับมันจะรู้เรื่องกว่าแมวปกติ กินอะไรไอเดือน ไอ้จ้อยไอ้จ้อย ก็น้องๆกินกันอย่างอร่อยเลยนะครับก็น้องๆกินกันแล้วนะครับแต่คนยังไม่ได้กินทีนะครับรอบเย็นก็ค่อยกินหลังน้องๆนะครับก็เอาข้าวให้น้องๆก่อนนะครับก็เป็นเวลากินข้าวของเขานะครับเขาก็มานั่งรอ ก็น้องๆรู้นะครับเป็นเวลากินข้าวของเขานะครับพอถึงเวลาเขาก็มานั่งรอกันนะครับ ได้ ก็อร่อยเลยนะครับทั้งปลาแห้งทั้งปลากระป๋องนะครับไอปลาแห้งที่แม่ซื้อมานะครับมันเป็นปลาทอดไอที่ว่ามันเค็มหน่อยๆนะครับมันไม่ใช่จืดนะครับก็คือมันเค็มนิดๆนะครับพอซาวข้าวให้น้องๆนะครับมันก็พอดีเลยนะครับ
ไปกินข้างใน
ไอ้วุ่นร้อย น้องเทศนะครับโคเสียเส้นนะครับโคน้องจะไม่ดีกินข้าวก็คอไปซ้ายทีขวาทีนะครับ กินแน่นอน อันนี้ก็น้ำนะครับน้ำของน้องๆนะครับ แม่ก็คอยเติมน้ำให้ทุกวันนะครับใส่ทีละกระปุกนี้นะครับวันหนึ่งก็หมดนะครับน้องๆกินก็แม่ก็คอยเปลี่ยนน้ำใหม่ให้ทุกวันนะครับ
อะไรนั้นที่เจ็มนะแต่ตามที่ไหนอยู่งั้น มันปิด กินเสียดัง
น้องลายเข้าถาดแล้วนะครับ ประจำตรงกลางถาดแล้วไม่ได้ดังใจ
อะไรอะปลา
มึงอ้าปลาอะไร อาเด็ด อาเด็ด ก็ดูแลดีนะครับดูแลดีทุกตัวนะครับก็เหมือน คนในครอบครัวนะครับแมวก็เหมือนกันนะครับก็เอาเขามาดูแลแล้วก็ต้องดูแลเขาให้ดีนะครับก็อ้วนท้วมทุกตัวเลยนะครับ ไอ้นั่นเห็นไหมนั่น น้องแก้ม
ตีนี่ไปไม่มาที่เลยช่วย
มาน้องแก้มนี่ลายสวยมากนะครับไอ้แก้มไอ้แก้ม หางก็สวยนะครับของน้องขนก็สวยนะครับ
เอาหลายได้หลายนี่อ่ะ
ก็น้องลายยังไม่อิ่มนะครับกินพร้อมเพื่อนแต่เพื่อนที่กินด้วยกันก็ไปหมดแล้วนะครับน้องลายยังไม่อิ่มเลย ตัวเล็กนะครับแต่กินเยอะ ก็ส่วนน้องแดงนะครับน้องแดงนี่ที่นอนกับแม่นะครับก็เขาจะไม่กินกับเพื่อน นะครับเหมือนเพื่อนเขานั่งกินกันแต่เขาไม่กิน นะครับก็คือข้าวเขาแม่ก็ใส่ จานให้ตั้งไว้บนโต๊ะนะครับเขาจะไม่กินเหมือนน้ำที่ว่าผมถ่ายให้ดูเมื่อตะกี้นะครับไอ้น้ำกินของน้องๆเขาก็ไม่กิน นะครับถ้ามีตัวอื่นมากินแล้วเขาจะไม่กินเลยนะครับข้าวก็เหมือนกันนะครับถ้าในจานเขาถ้ามีตัวอื่นมากินนะครับคือเขาจะไม่กิน ก็น้องแดงนี่ก็ติดหรูตั้งหน่อยนะครับ ก็น้องไม่ชอบออกจากบ้านนะครับน้องแดงนี่บางทีเข้าไปนอนในห้องแม่นะครับก็ฝนตกก็นอนทั้งวันเลยนะครับ อย่าไปได้มันจะไปได้มันใจร้าย
ได้ได้ได้
น้องลายอิ่มแล้วนะครับอิ่มแล้วลายเอ๊ะอิ่มยังไหม ก็อิ่มเรียบร้อยนะครับน้องลาย
นั่นช่วยอะไรนะ ได้ช่วย
ก็นี่นะครับของน้องแดงนะครับแม่ก็ตั้งไว้ให้ที่บนโต๊ะนะครับก็ใส่จานแยกไว้ต่างหากนะครับเขาไม่ค่อยกินข้าวนะครับน้องแดงชอบกินอาหาร พอเวลาเขาหิวเขาก็มากินนะครับแต่ก็ไม่ไปกินถาดรวมกับเพื่อนนะครับถาดที่เพื่อนก็กินเขาไม่กินเลยนะครับ อิ่มแล้ววุ้น น้องวุ้นก็อิ่มแล้วนะครับ ฮะกินข้าวยัง อันนี้น้องปานนะครับก็กินข้าวแล้ว ไอ้กุ้ม กุ้ม ไอ้กุ้มกินข้าวมา ไอ้นู่นน้องกุ้มนะครับเขาก็ชอบอยู่ตรงนั้นนะครับ ไอ้ปาน กินข้าวยังไอ้ปาน กินข้าวยัง กินข้าวยัง ฮะกินข้าวยังเนี่ยไอ้ปาน ก็บางตัวก็ทยอยทำหมันกันบ้างแล้วนะครับแต่ไม่ได้ทำทุกตัวทีนะครับก็ทยอยกันทำนะครับถ้ามีเวลาก็ทยอยกันไปทำเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคนะครับก็เอาบรรยากาศยามเย็นที่บ้านนะครับมาฝากพี่ๆนะครับมาให้ชมกันนะครับไอความเป็นอยู่ของน้องๆนะครับก็น้องลายนี้นะครับก็ชอบอยู่กับคนนะครับเหมือนผมนั่ง ดูหนังนั่งอะไรก็จะมาชอบนอนตัก นะครับก็ชอบอยู่กับคนนะครับนอนก็นอนบนโต๊ะนะครับเขา ก็โอเคนะครับ ก็เอาความเป็นอยู่ของน้องๆนะครับมาให้พี่ๆดูนะครับ คือน้องๆทุกตัวสบายดีนะครับ กินข้าวได้นอนหลับนะครับอ้วนท้วมทุกตัวเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวนะครับไปตัดหญ้านะครับ ที่สวนหลังบ้านนะครับ ก็หญ้ายาวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ต้องกลับไปทำงานอีกนะครับ ก็ไม่มีใครทำนะครับ กลับบ้านมาทั้งทีนะครับ ก็ มีอะไรทำนะครับ ก็ทำทุกอย่างนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ